โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับนะวันนี้ผมก็จะพามาดูคอสติชนั่นเองนะครับนะก็เป็นตัวนี้นะครับตำแหน่ง LWF นั่นเองนะครับค่าพลังเขานะอยู่ที่ 94 เอามาลงเล่นก็อยู่ที่ 96 นั่นเองนะครับนะอันนี้ผมอัพได้ 96 นะบางคนอัพได้ 97 นั่นเองนะครับแต่ผมน่าจะอัพอะไรผิดพลาดไปนะผมไปดูในเฟซมานะครับนะมันอัพได้ 97 นะแต่ว่าผมอัพได้ 96 นะอันนี้ผมอาจจะอัพอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยแล้วกันครับตัวนี้นะเป็นตัว 5 ดาวนั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวมาดูส่วนสูงของเขานะส่วนสูงอยู่ที่184อายุ 30 นั่นเองนะครับนะตัวนี้นะครับตำแหน่งที่เขาเล่นได้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับนะทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูค่า stat เขาดีกว่านะครับ เกมรุกอยู่ที่ 68 นะการครองบอลอยู่ที่ 78 นะแล้วก็เลี้ยงบอลด้วยความเร็วอยู่ที่ 82 นะทุกคนนะเลี้ยงบอลปกติอยู่ที่ 71 นะแต่บอลสั้นอยู่ที่ 83 นั่นเองนะครับจ่ายบอลยาวอยู่ที่ 91 นะการจบสกอร์อยู่ที่ 67 นั่นเองนะครับนะทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูลูกโหม่งดีกว่านะลูกโหม่งอยู่ที่ 53 ลูกตั้งเตะอยู่ที่ 84 นั่นเองนะครับนะความโค้งอยู่ที่ 88 เลยนั่นเองนะครับนะมาดูส่วนของวิ่งเร็วเลยแล้วกันนะครับวิ่งเร็วอยู่ที่ 87 นั่นเองนะครับวิ่งออกตัวอยู่ที่ 89 นะความแรงในการยิงอยู่ที่ 93 เลยนั่นเองนะครับนะทุกคนแล้วก็กระโดดอยู่ที่ 58 นะการเข้าปะทะอยู่ที่ 68 การทรงตัวอยู่ที่ 77 นั่นเองนะครับนะความอึดอยู่ที่ 90 เลยนั่นเองนะครับนะทุกคน ตัวนี้เป็นตัวที่เปิดดีพอสมควรเลยนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นกับบอทให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับว่า เกมนี้จะเป็นยังไงนั่นเองนะครับนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับนะทุกคน มาครับทุกคนอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนะมาดูคอสติกของเรานั่นเองนะครับว่าจะเล่นดีแค่ไหนนั่นเองนะครับนะก็บอกเลยว่าตัวนี้นะครับปั่นสวยๆครับปั่นโค้งสวยๆนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวมาดูลูกนี้ครับผมจะลองให้เขาเปิดดูครับ เห็นไหมครับทุกคนโอ้โหประตูแม่งปัดได้ครับทุกคน แหมถ้าปัดไม่ได้นะลูกนี้สวยจัดๆเลยนั่นเองนะครับนะเปิดคลิปมาก็จะยิงเลยนั่นเองนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวส่งให้คอสติชของเราดีกว่านะครับนะเดี๋ยวผมจะลองให้เขาเปิดดูนะ นี่ครับ เข้าหัวเน้นๆนะครับทุกคน นี่ครับกักโป้ของผมนั่นเองนะครับ นี่ครับดูครับเปิดให้อย่างสวยครับ นี่ครับโอ้โห ใครได้ตัวนี้มานะครับ ทีมแบบน่าจะได้สัก 100% นะครับนะในการเปิดนะทุกคน น่าจะ 100% เลยนะ โหความโหด 100% เนี่ยโคตรโหดครับ คอสติชของเรานั่นเองนะครับ ผมคิดว่านะถ้าใครมีติดทีมไว้นะ แม่ง น่าจะผ่านแรงได้ฉลุยครับตัวนี้ถ้าใครเล่นสายเปิดด้วยนะโอ้โหสุดยอดครับ ลองดูลูกที่2ครับ นี่ครับ ก็ต้องให้จังหวะเขาสักเล็กน้อยนั่นเองนะครับนะ บางที วิ่งแบบว่ากำลังวิ่งอยู่ แล้วเราเปิดพอดีนะมันก็จะเพี้ยนๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเราหยุดรอสักพักหนึ่งครับแบบนี้นะครับทุกคนแล้วเราก็ทำการเปิดนะมันจะแม่นขึ้นนั่นเองนะครับนะ ก็รอดูจังหวะด้วยแล้วกันนะครับนะทุกคน ทุกคนก็ลองสังเกตเอาเองนะครับนะบางทีผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรไป บางอย่างนั่นเองนะครับ ผมจะลองส่งอีกสักทีหนึ่งครับ เปิดทีไรเข้าหัวทุกทีนะทุกคนลองดูลูกนี้ นี่ครับ โอ้โหลูกนี้โกปั่นได้นะทุกคน ไม่งั้นแล้วก็ ตัวนี้ครับมันก็วิ่งทั้งวิ่งเร็วนะทุกคนวิ่งเร็วแล้วก็เปิดดีนะทุกคน เอาเป็นว่าแม่งโคตรดีครับนะใครมีติดไว้นะ ดีจัดๆครับทุกคนดูดิ นะ ดูดหัวจัดครับทุกคน เห็นไหมทุกคนดูอ่ะเนี่ยเห็นไหม แบบโค้งๆตัวไหนก็หม่งได้ครับนะ ถ้ายิ่งเอาฮาแลนด์มาด้วยนะครับทุกคนหม่งดีจัดๆครับทุกคนฮาแลนด์มันสายหม่งอยู่แล้วทุกคนนะ กักโปผมไม่ค่อยหม่งสักเท่าไหร่นะแต่ก็หม่งได้นะทุกคน เดี๋ยวดูลูกที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เนี่ยครับโอ้โห ยิงเป็นน้ำครับทุกคน นี่ครับอ่ะลองดูครับลูกนี้ เปิดครับโอ้โห สวยจัด คลิปนี้ก็ไม่มีแรงมากมายนะทุกคน แค่บอกว่าตัวนี้เปิดดีครับควรมีติดทีมไว้นะสายเปิดนะ ถ้าใครเล่นสายเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนผมนะใครมีตัวนี้ก็ โอเคครับนะ ทีมของคุณแบบว่า รุ่งเรืองแล้วครับนะถ้ามีตัวนี้นะทุกคน คอสติชของเรา ปั่นโหดๆปั่นโค้งโหดๆนะทุกคนลองดูอ่ะ อีกสักลูกหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปละนะ ปึ๊บ โกปั่นได้ โอ้โหสวยจัด ใครเนี่ยผู้รักษาประตูตัวนี้ เดี๋ยวลองใหม่ครับ ลองขอบเส้นนะครับทุกคน นี่ครับยังปั่นได้ครับโอ้โห เมื่อกี้ปั่นเท้าไหนวะน่ะ แหมถ้าเข้านะผมจะลองดูภาพ slow motion สักหน่อย แต่มันไม่ได้นะทุกคนมา เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมจะลองติดขอบเส้นให้ดูแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวดึงก่อนนะครับ นี่ครับ ช้าไปหน่อยช้าไปหน่อย โค้งจัดบอลมันแรงไปนะครับทุกคน บางทีเราต้องดูจังหวะด้วยนะบางทีก็โทษ ตัวไม่ได้นะบางทีก็ต้องโทษเรานะโอ้โห เห็นไหมครับบางจังหวะนะผมจะเปิดริมเส้นนะแต่ว่ามันออกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงให้ทุกคนได้ดูสักหนึ่งลูกแล้วกันนะครับ ลองให้เขาเปิดมุมสักหนึ่งลูกแล้วกันเนาะ โอ้โหสวยจัดโอ้โหล้ำหน้า โอ้โห <laughs> ล้ำโคตรเยอะเลยแบบนี้ เดี๋ยวจะลองอีกสักหนึ่งลูกแล้วกันนะครับนะตัวนี้มันไม่มีแล้วมากมายนะครับนะ แล้วก็การยิงประตูของเขาเนี่ยแบบความแรงในการยิงก็ อยู่ที่93ครับทุกคนเอาไงล่ะ นะ ครับโอ้โหดูวิ่งครับดูวิ่งอ่ะ เฮ้ยออกว่ะโห จะได้ครับทุกคนต้องขออภัย ผมหมดครึ่งแรกแน่ๆครับ คลิปนี้ ขอ โอ้โห จะขออีกสักหนึ่งลูกนะทุกคนน่าจะไม่ทันครึ่งแรกโอ้โหว่าละ เดี๋ยวต่อครับเดี๋ยวต่ออีกสักหนึ่งลูกแล้วกันนะครับนะ ยังทำไม่ได้นะแต่ก็ยิงเป็นน้ำอยู่นะครับนะเปิดติดหัวตลอดครับนะ บางลูกผู้รักษาประตูมันอาจจะปัดได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาอยู่ฝั่งนี้แล้วใช่ไหม โอ้ฝั่งไหนวะเนี่ยโอ้ฝั่งนู้นผมไม่ค่อยถนัดนะทุกคน อ่ะลองข้างไม่ถนัดมากดีกว่า หยุดไม่อยู่ครับหยุดไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่แหมจะติดขอบเส้นให้ทุกคนได้ดูนะแต่มันไม่ติดสักทีนะ วิ่งเลยตลอดนะครับทุกคน บอลออกตลอดนะ อันนี้ผมมาเล่นกับบอทก็คนละเรื่องนะครับสำหรับไปเจอคนนั่นเองนะครับ เปิดเลยแล้วกัน นี่ครับทุกคนเห็นไหม เอาเป็นว่า ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะทุกคนนะก็จบไปกับคลิปนี้แล้วกันนะครับนะ ดูครับนะทุกคนเปิดมาอย่างนี้ครับ โอ้โห สุดยอดครับนะ ดูดจัดครับนะ เปิดแบบดูดหัวจัดครับทุกคนดูนี่ครับ โอ้โหแบบ โค้งโค้งมาครับ สวยจัดใครมีก็บอกเลยครับรุ่งเรืองแน่ครับไอดี ผมได้มาผมก็ดีใจเหมือนกันนะทุกคนสุ่มครั้งเดียวได้เลยนะครับนะ ไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับนะทุกคนฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับนะ